เอ่อจริงๆแล้วมีการสร้างมาสามองค์แล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่เก้า
อ๋อ ครับ
ทีนี้พระโกศเนี่ยจะไม่ได้ทำกันทุกรัชกาลแต่ทำเฉพาะกรณีเช่นพระโกศเก่าเดี๋ยวชำรุด
เออๆ ๆ ครับ
อ่าหรือว่ามีกรณีที่มีมีเจ้านาย
อืม
สิ้นพระชนม์แล้วก็อยากจะทำพระโกศใหม่ถวายอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นจึงพระโกศต่างๆจะมีถึงหลายรูปแบบ
เออเออ ครับ
นะครับแต่ซึ่งมีการสร้างพอสร้างเสร็จเสร็จในงานแต่ละคราวก็เก็บไว้สำหรับในกรณีที่มีเจ้านาย
อืม ๆ อ๋อ
สิ้นพระชน
ครับ
นะครับก็เก่ากลับมา
อ๋อ เราเองชาวบ้านหลายคนคิดว่าก็เผาไปด้วยเลยไม่ใช่เก็บไว้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ทีนี้ภาพที่หน้าจอเนี่ยอาจารย์ครับ นี่คือพระโกศทองใหญ่หมดเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคือ สาม สาม องค์ที่อาจารย์บอกหรือว่ามีการประดับตกแต่งใหม่
ใช่
อาจารย์อธิบาย
อ่าเป็นเป็นเป็นพระโกศทองใหญ่อัน
อืม
อ่าอันริมริมริมไหนซ้ายทางนี้อ่า
ขวา ทางซ้ายใช่ไหมครับอามา
ทางนี้ทางซ้ายของผมเนี่ย
อ่า ซ้ายมือของคุณผู้ชมด้วย อ่าทางซ้ายมือนะครับ
อ่าของผมครับผม
พระโกศทองใหญ่
ก็จะเป็นพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่หนึ่ง
ครับอ๋อครับ
นะครับรัชกาลที่หนึ่ง นะครับแล้วก็แล้วก็เราจะเห็นว่าอ่ะโอเคแต่ว่าโดยในรายละเอียดเช่น
ครับ
พระโกศเนี่ยทองใหญ่เนี่ยจะมีการประดับประดาใช่ไหม
อืมๆ
ตามตามอิสริยยศของเจ้านายแต่จะมีเช่นมีมีเครื่องเครื่องของเครื่องพวกนี้เช่นข้างบนเนี่ยจะเป็นเราเรียกพุ่มข้าวบิน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ที่เราเรียกว่าดอกไม้ฝาหรือคนเรียกดอกไม้ไหว
อืม ครับ
นะครับก็คือประดับที่ฝาโกศเนี่ยเป็นรูปเหมือนกับเป็นเป็นเขาเรียกบังแทรกอันเล็กๆเสียบลงไป
ครับ
แล้วก็ตรงขอบปากพวกที่ห้อยเนี่ยเราเรียกเฟื่อง
อ๋อ
นะครับเฟื่องทำด้วยพวกนี้จะเป็นเป็นเงินนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีการประดับประดาอาจจะเป็นเป็นแก้วเจรไนอะไรก็แล้วแต่และและตรงตรงตรงฐานใช่ไหมจะมีอีกชุดหนึ่งที่เราเรียกว่าดอกไม้เอว
อืม ครับอืม
นะครับที่เจ้านายแต่แต่ละฐานันดรเนี่ยบรรดาไม่ได้ไม่เท่ากันบางทีส่วนมากจะจะจะได้เฉพาะหมายความว่าบางส่วนก็เช่นถ้าไม่ถ้าเป็นอิสริยยศรองลงมาเช่นอาจจะมีเฉพาะเฉพาะพุ่มข้าวบินกับเฟื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นพวกดอกไม้
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ที่เป็นชั้นสูงมากขึ้นอย่างกรณีของสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยนะครับในงานปัจจุบันนี้ก็จะเป็นประดับประดาอย่างเต็มรูปแบบ
เออ อืมครับ อืม
นะครับก็อันต่อมาองค์ต่อมาคือพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่ห้าซึ่ง
องค์ตรงกลางนะครับ ใช่ไหม ในภาพนี้นะครับ
ครับซึ่งซึ่งสร้างสร้างขนาดที่เอาพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่หนึ่งไปซ่อม
อืม
นะครับไปตกแต่งใหม่แล้วก็สร้างไว้ใช้มันก็เป็นลำลอง
อ๋อ
ทีนี้ปรากฏว่าเจ้านายพระองค์หนึ่งนะครับก็คือถ้าจะไม่คือกรมพระยานฤทธิ์
ครับ อือๆ อืม
ธรานุติวงศ์เนี่ยก็
อือ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยต้องนับ เสมือนหนึ่งพระโกศทองใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าถูกใช้ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันแล้วก็ใช้บรรดาศักดิ์เท่ากัน
อืม
แล้วก็บางคนก็มีชื่อลำลองอีกอย่างหนึ่งว่าพระโกศทองรองทรง
ครับอืม
นะครับพระโกศทองรองทรงแล้วก็ส่วนขวาขวาสุดนี่คือพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่เก้า
อ๋อ
นะครับก็คือสร้างในคราวที่งานพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
ครับ
นะครับทีนี้เพราะเนื่องจากว่าพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่ห้าเนี่ยทำมาร่วมร้อยปีแล้วแล้วก็ใช้มางานมาหลายๆคราวแล้วก็ชำรุด
อืม ครับ เออ ๆ อืม
นะครับแล้วก็จึงมีการสร้างองค์นี้ขึ้นมา
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ